Non, monsieur, il n'y a rien d'intéressant ici.
อืม ในโลกความเป็นจริงก็ปัจจุบันก็ตำรวจก็กำลังล้อม สี่เจ็ด อยู่นะ ไม่มีทางหนีแล้ว รักษาตัวแล้วก็ไงก็ต้องสู้อะ จริงมั้ยล่ะ มีชุดใหม่พร้อม <laughs> ไซเฟอร์พร้อม ทุกอย่างพร้อม มองหน้าต่างก็ทำมาถึงเรื่องเก่าอีกแล้ว สวัสดีครับผมปาล์มนะครับอันนี้คือเกม Hitman Contract Party เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะแปดมั้ง เออแปดแปด กับภารกิจที่ต่อจาก ไม่แน่ใจว่าต่อต่อในเนื้อเรื่องไหม แต่ว่านี่เป็นภารกิจแรกในภารกิจในในในภาคแรกนะครับ ก็คือการ มาสังหารไอ้ ลูกน้องลีฮอง โอเค ตรงนี้แหละ ซึ่งภารกิจนี้ไม่นานนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่ายเกินไป แค่รู้จุดก็โอเคละ อืม แบบที่ผมทำเนี่ย เตรียม sniper พร้อม หน้าสี่เจ็ดยังรอ แต่ก็ไม่รอเท่าภาค เท่าไหร่นะ คนไม่จะเห็นปะวะ ไม่เห็นหรอก โอเค จำตำแหน่ง Negotiator นะครับ นักเจรจาฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงิน ก็กลับไปดูภาคเก่าได้ก็น่าจะรู้รู้ดีกันนะ โอเคมาละ เอ้า กูทำพลาดได้ยังไงกันเนี่ย ภารกิจง่ายอย่างนี้กูทำพลาดได้ไงวะ ตายเถอะมึงไอ้เหี้ย เวรกรรม ใครจะไปรู้ว่าว่ากระสุนมันกันเอ้ยกระสุนมันกันกระสุนได้ ไม่ใช่ว่าการกระสุนแบบรับกระสุนได้เยอะกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ <laughs> บ้า โอเค ไม่เป็นไร ครั้งแรกพลาดก็ต้องมีครั้งที่สอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลบไป ขวาหลบไป ซ้ายมึงตายซะแต่มึง นั่นแหละ บอกแล้ว ระดับปรมาจารย์อย่างผมอะ นัดเดียวจอด ถ้าไม่เข้าตูดนะ เข้าตูดทีในหมดเลย ยิงไม่ได้เลย ตูดกันกระสุน ไม่ใช่กระสุนหรอก คือรับกระสุนได้เยอะกว่า ตัว ซึ่งไร้สาระที่หายเลย <laughs> โอเค จบภารกิจครับ ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ มันก็ง่ายของภาคหนึ่งอะ เฮ้ยแต่ภาคหนึ่งมันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ มันก็ต้องไปขึ้นชั้นบนสุด แต่ว่านี่คือ แบบใกล้ๆมันอยู่แค่นี้เอง จุดยิงใกล้ๆนะไม่ต้องรีบ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องรีบเลย มันรีบ รีบอยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่รีบมันก็ไปที่อื่นแล้ว จริงไหม <laughs> โอเค มันไม่รู้อะไร ตายเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่มีแล้ว จะว่าเรามาป่วนก็ได้มั้ง ไอ้ออสไมล์มันส่งเราให้เรามามาป่วนไอ้แก๊งของไอ้ลีฮองเนี่ย ให้มันพินาศทั้งแก๊งแล้วก็ไม่พอแล้วก็ฆ่าลีฮองตอนท้ายอีก ในภารกิจเกือบสุดท้ายในภาคนี้แล้ว แล้วก็ภาคเก่าก็ภารกิจที่สี่กันนะฮะฆ่าลีฮอง จบภารกิจนี้คุณจะได้ ถ้าทำเซเลซิงคุณจะได้ เอ็ม พี ห้า แบบเก็บเสียงนะครับ หนึ่งนัดเซเลซิง โอเค ไม่มีอะไรจะพูดขอบคุณมากที่ติดตามกันแล้วมาดูฮะ <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆว่าสั้นสั้นสั้นด่านนี้สั้นมากสองนาที โอเค อาจจะได้ gameplay ดีๆไม่มากก็น้อยนะครับ จะได้ไปทำตามแล้วก็ให้เล่นให้มันผ่านๆไป จะได้อาวุธเพิ่มจะได้เอามายิงเล่นในตอนจบเกมแล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับผม